แขกนะครับจีรเมธด้วงพึ่งอายุห้าสิบปีครับอ่าเป็นพ่อค้าขายกระเป๋าสานกระจูดอยู่ที่ถนนคนเดินบางแสน Walking Street จังหวัดชลบุรีครับ
อ่า
คนที่สองใช่คุณยาไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่เหมือนคุณยา
แต่หน้าเหมือนคุณยามาก
เป็นน้องนางงามที่เดินสายกับผมครับสองคนคือมุกกับน้องครับ
พี่เดินสายประกวดด้วย
พี่เป็นพี่เลี้ยงนางงามครับ
อ๋อโอเค
อ่า ตอนนั้นเป็นแฟนกันยังคะ
เป็นแล้วครับ
เออ
คบกันมาได้ สามสี่ ปีแล้ว
นั่นคือตอนถ่ายรูปตอนนั้น
ใช่ครับ
อ่ะเล่าที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของความรักของพี่
ก็ คือความรักของผมใช่ไหม เกิดจากวันนั้นคือผมอะเปิดร้านถ่ายสติ๊กเกอร์กับเพื่อนกับกับเพื่อนคนหนึ่งแล้ววันนั้นพอดี อ้ำอะเขามากับเพื่อนใน sec เขาที่เรียนศรีปทุม เราเห็นแล้วแบบ น่ารักดีเว้ยอะไรเงี้ย
อ่า
เออเราก็แบบนู่นนี่นะ
อืม
แขกก็เลยนัดกันแล้วพอวันที่ที่นัดเจอกันวันนั้นอะแขกเกิดแบบอุบัติเหตุคือไม่สบายเข้าโรงพยาบาลด่วนเลย
อ่าก็ไม่ได้เจอ
เขาเขาก็โทรมา แขกครับตอนนี้อ้ำอยู่หน้าโรงพยาบาลพานทองเราก็ตกใจเฮ้ยคุณมาได้ยังไงเขาบอกผมถามเขาแล้วผมก็มานี่อะไรเราก็ดีใจถือสายน้ำเกลือวิ่งออกมาจากห้อง
เออ
โอ้โห
มาดู
อืม
มาดูแบบคุณอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยคุณอยู่ตรงไหนผมยืนอยู่หน้า
แล้วเขาตกใจเขาคว้าสายน้ำเกลือเตียงข้างๆมาด้วยนะคะ
เขาบอกว่า
แล้วคนข้างๆวิ่งตาม
เนี่ย เขาก็บอกว่าผมก็แบบว่าอ่าผมก็บอกเนี่ยตอนเนี้ย ผมเนี่ยแขกอยู่มองมาทางขวามือนะแขกอยู่ชั้นสอง เขาก็มาดูแลแขกทุกครั้งที่แขกนอนเข้าโรงพยาบาลแล้วนี่แขกจะกลับบ้านจะกลับบ้านแล้วจะกลับไปอยู่บ้านเขาบอกว่าผมขอไปอยู่ด้วยได้ไหมผมอยากไปดูแลคุณผมเป็นห่วงคุณนะนั่น
ที่บ้านว่าไงบ้างคะ
ที่บ้านพ่อรับไม่ได้แต่แม่โอเค
พ่อคุณแขกรับไม่ได้ฝ่าฟันได้ยังไงคะ
ใช่ใช่
คือใช้ความดีคือความที่เราพิสูจน์ตัวของเราเองว่า
ค่ะ
เรารักเขาขนาดไหนเราทำเพื่อใครเราทำเพื่อบ้านเพื่อตัวเขา
คุณพ่อใช้เวลานานไหมกว่าจะยอมรับ
ก็หลายปีนะครับฝ่ายเขาจะยอมรับพ่อแบบว่า เกลียดไม่ชอบที่แขกเป็นเพศที่สาม อะไรเงี้ย แต่เราก็พยายามสู้ฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันนะ สองคนจากที่เรา ไม่มีอะไรเลยจนทุกวันนี้เราซื้อบ้าน
อืม
เราซื้อบ้าน
ทำให้เขาเห็น
ใช่ตรงตอนนี้พ่อแม่พี่ของแขกเสียหมดแล้ว
ค่ะ
ฮะ
แขกดูแลหลาน
อืม
อืม
ผมไม่สนใจนะว่าใครจะพูดว่าอะไรแต่ แขกขอบอกเลยว่าอย่างเพศที่สามอย่างเราอะเราก็ มีความรัก
เรามีความสามารถเหมือนคนทั่วไปเลย
มีความสามารถเหมือนคนทั่วไปใช่แขกก็คิดว่าเราดีที่สุดแล้วเขาก็ดีกับเรามากที่สุด
อืมค่ะคุณอยู่กันมากี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบสองปีจะครบวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน
ยี่สิบสองปีแปลว่า
อ๋อ นานมากนะ
คุณจะบอกว่าเพศเนี้ยรักกันไม่ยืนยาวหรอกรักๆเลิกเลิกคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่พิสูจน์คำคอรหาเหล่านั้นนะ
ใช่ ใช่
ฮะ
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้างพี่แขกมีอะไรอยากจะบอกกับพี่อ้ำ
ก็ขอบคุณที่อ้ำทำให้แขกนะไม่ว่าจะเป็น หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แขกอาจจะทำไม่ดี หรือทำที่ ไม่ดีเลยแต่อ้ำก็ไม่เคยแบบทิ้งแขกจูงมือดึงมือแขกขึ้นมาตลอดจะบอกว่าจะรักอ้ำรักอ้ำที่สุด ไม่ว่าเราจะวันวันข้างหน้าเราจะเจออะไรอุปสรรคอะไรอีก เราจะจับมือกันแบบ ไม่ปล่อยจะอยู่กันไปจนกว่าเราจะหมดลมหายใจจากกัน ฉันรักคุณนะอ้ำ
ขอบคุณมากๆนะคะที่มาแชร์เรื่องความรักดีๆนะคะให้เป็นพลังบวกสำหรับครอบครัวใครที่อาจจะกำลังท้ออยู่ได้นะคะขอบคุณจริงๆขอบคุณค่ะ
ประทับใจนะ เออ ฮะ ขอบคุณครับ